ชิวเวอร์
ตกใจในกล้องมึงเห็นเป็นมือใครมือสิง
ขับเก่งมากพี่สุชาติ เยี่ยม
เอ
เออ
feel feel
ฟิวฟิวเวอร์
เอมวีเวอร์
มือแข็งแล้วมึงอ่ะ เรามาเดาว่ามือนี้กี่พัน กู สองพันสามมึงกี่พัน สองพัน เอ้ยไม่ใช่พัน
สองพันสองครับ
สองพันสอง
จริงเหรอไม่อยากจะ
สองพันเจ็ด
แบงค์
สองพันห้าครับ
ใครทายถูก
เมืองน่าเกลียดตาดู
ใครทายถูกจ่ายจบ
จ่าย
ไม่พี่สิงห์วินว่ะผมแอบเห็นแบบแป๊บๆเมื่อกี้แล้ว
เอา
ศูนย์ตัวแรกมาแล้วฮะ ศูนย์ตัวที่สองมาฮะ อุ้ย สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท no แวต ฮะ
ใครถูก
ผมถูก
จ่าย
จ่าย
จ่าย เรา
เราจะสั่ง
ข้าวผัดปลาทู
ชนะอยู่คนเดียว
เหนือกี่โมง นี่ไงมีอยู่ ตรงธีม สุดละ
รวมทั้งโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต เนื่องจาก
วิธีแก้คือให้มันเป็นบูมเมอแรง
แวบ แวบ แวบ
ไม่ต้องถ่ายตรงนี้ไว้
Don't let anybody tell me what is different with you. Don't believe in
เดินมาค่ะ เดินมาค่ะ เดินมา เดินมา
เอาไหน เอาไหน
Production by เรื่องมาก
โลดเดี๋ยว
เรื่องมาก
เรื่องโลดค่ะเรื่องโลดเรื่องมากเรื่อง เกียร์ เสิร์ฟเองเจ้าของร้านเสิร์ฟเองเจ้าของร้านเสิร์ฟเอง
ของร้านมาเสิร์ฟเองเลย
อ่าได้โอเค
โทษ มีเด็กขออยู่ข้างนอกเหรอยู มีเด็กขออยู่ข้างนอกเหรอ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเดี๋ยว
เกียร์ เสิร์ฟเองเจ้าของร้านเสิร์ฟเองเจ้าของร้านเสิร์ฟเอง
ของร้านมาเสิร์ฟเองเลย
อ่าได้โอเค
ไม่เป็นไรโอ้ยชุดนอนน่ารักจังเลย
ก็ใส่ชุดนี้ตลอด
จริงเหรอเขาดูขาสั้นหน่อยเขาดูขาสั้นหน่อย เขาดูขาสั้นหน่อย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  อุ้ยน่ารัก
เมาใช่ไหมเนี่ย
ไงเธอบอกคนนี้ดี มีพร้อมแล้วที่เธอต้องการ แต่สุดท้ายเขาก็ผ่านเข้ามาพบแล้วก็ไปปล่อยเธอไว้ ให้ฉันคอยปลอบใจ
อ่ะก็หน้าที่สำคัญคือฉันต้องคอยปลอบใจเวลาที่เธอคุยกับใครสุดท้ายต้องโดนผลักใส่ไล่ส่งกลับมาที่เดิมร้านเดิมโต๊ะเดิมสั่งมิกซ์กับแกมาเธอกี่คนแล้วที่เธอบอกนะว่าดีอะฮะสุดท้ายก็มีแต่ฉันอยู่แก้วนี้ทุกทีเห็นไหมและคืนนี้จะเอาไงต้องเป็นฉันสินะที่ต้องคอยปลอบใจ
แล้วคืนนี้ยังไง ที่ชวนฉันอยากให้ไปรับหรือเธอจะมากับใครไม่ต้องถามว่าว่างไหมไม่เคยเทถ้าเธอให้ฉันไปด้วยกัน แค่ถามมาถามมาว่าคืนนี้ออกไหม
บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้